กินมะม่วง สดๆขาต้นรถ โอ้ใส่นี่เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ออกมาเอาบ
เด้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 
เอาบบบ่ให้มันตกได้บ่ให้มันตกได้
นี่
อันนี้หมักม่วงสุกหรือม่วงโฮมเลย
ม่วงเฮิมม่วงเฮิมอ่าม่วงสดๆเออนี่ม่วงคิดม่วงพิษ
ม่วงเฮิมถ้าม่วงสุกมันต้องกินวันศุกร์นี่เห็นป่ะ เออ ม่วงคิดนี่นะ
ม่วงพิษโอ้โห
เห็นป่ะเนี่ย
อย่าเต็มต้น <laughs> มาบุกเลยกับลองเพิ่งบาดเลย
อืม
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 โอ้ดิ้นดิ้น
หมักม่วงพิษอันนี้นะ
อืม อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น ยังไม่ตาย
อืมเอาวะ
อืม อืม หวาน
หวานเจ้าดิ
เออ
เออ ต้องตุ้ยคำใหญ่ๆรถเนี่ย
คนตาลายคนตาลาย
เห็นป่ะ
อืม
ครับน้ำลายแตกรถเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอืม
อืม
อืม
อืมเซฟอืม
อืม
โว้ยละลักกินมะม่วงเขา
อืม อืม
กัดกินเลยกัดกินเลย
อืมหาต้นเลย
นี่เนี่ย อืม อืม ครับ ครับ
หวานหวานน้ำตาลลาย